เรียนอยู่นี่กันเหรอ คุณครูตามหาตั้งนาน วันนี้คุณครูจะมานำเสนอเรื่องเบสิคขั้นพื้นฐานในการเล่นฟุตซอลนักเรียนรู้กันไหม
ไม่
อยากรู้ไหม
อยาก
ถ้านักเรียนอยากรู้ไปดูกันเลย
Wait a minute.
นักเรียนหยุดก่อน ก่อนที่นักเรียนจะไปเริ่มฝึกทักษะกันในวันนี้ นักเรียนควรทำอะไรก่อน คิด อ่ะคิดไม่ออกกันใช่ไหม เราดูเพื่อนครูบอกแล้วกันนะ
เพื่อเป็นการอบอุ่นร่างกายทำให้กล้ามเนื้อในระหว่างเล่นไม่เสียหายไม่เกิดอันตรายต่อร่างกายไปดูกันเลย
การวอร์มควรทำทั้งก่อนและหลังออกเพื่อจะได้ยืดเหยียดให้ไม่บาดเจ็บ ไปดูกันเลย
ตึงว่ะตึงเย
ท่าแรกของการวอร์ม ขอนำเสนอท่ายืดกล้ามเนื้อแฮมสตริง กางขาสองข้าง ยื่นแขนสองข้างและก้มแตะพื้นเป็นเวลาสิบวิ หนึ่ง สอง ท่าต่อไปยืดกล้ามเนื้อหน้าขา ยกขาขึ้นมาหนึ่งข้าง กางแขนสร้าง balance และนับสิบวิ หนึ่ง สอง และอย่าลืมทำอีกข้าง สิบวิ หนึ่ง และท่าสุดท้าย ขอนำเสนอท่ายืดกล้ามเนื้อข้างขา ยกขาขึ้นมา และนับสิบวิหนึ่ง สอง สิบ ไปเข้าขั้นการฝึกเบสิกขั้นพื้นฐานในการเล่นฟุตซอลกันได้เลย
มาและนี่ก็มันฐานแรกเรียกว่าฐานการส่งบอล เป็นฐานที่ง่ายๆเป็นจุดเริ่มต้นของการเล่นบอลเล่นฟุตซอลใครๆก็ทำได้นี่บอลเนี่ยเรียกว่าบอล และนี่ วาง นี่อันนี้เท้าหลักนะเขาเรียกกันอ่ะในภาษาบอลน่ะ วางไว้อย่างนี้นี่ในเท้านี้ไม่ได้ทำอะไรให้ทุกคนจ้องเพื่อนที่จะส่งให้นี่เราเล็ง นี่เท้าด้านในส่งเบาๆอย่างนี้ก็ได้แล้วมันง่ายจะตาย เดี๋ยวดูตัวอย่างอีกทีนะเพื่อนๆไปดูกัน
ฐานที่สองครับเป็นฐานการจับบอลมีสองวิธีก็คือเป็นการจับแบบลูกเลียดและลูกอากาศ เป็นยังไงไปดูกันเลย นี่ แบบแรกเป็นการจับแบบลูกเลียดใช้ฝ่าเท้าด้านในในการจับ ในการจับแบบที่สองนะครับ เป็นการจับแบบ ลูกบอลลอยทางอากาศนะครับ โดยที่จะใช้ข้างเท้าด้านใน และด้านนอกในการโฟกัส ควรดูลูกบอลลอยลงมานะครับปึ๊บ และขา ต้องอยู่ตรงลูกบอลนะครับ และดึงกลับหลังเพื่อที่จะได้ให้ลูกบอลหยุดอยู่กับเท้านะครับ
ฐานที่สามนะครับคือการจบสกอร์โดยใช้ลูกบอลและคนยิง ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ในการวางบอล ถอยออกจากบอล สามถึงสี่ก้าว โดยการวิ่งเข้าไปที่บอล และนำเท้าหลักวางข้างบอลและขาที่จะยิงใช้หลังเท้าในการยิงโดยยิงให้โดนจุดกึ่งกลางของบอลและเล็งที่ประตู วิธีทำ แค่เนี้ย
Nice.
ก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับคุณครูขอให้นักเรียน ยืดเหยียดร่างกาย หลังจากการฝึกโปรแกรมของครูนะครับและขอให้นักเรียนมีความสุขกับโปรแกรมของครูที่ครูให้ไปในวันนี้นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ